มามาขา อื้อหืออารมณ์ดีเหรอลูก คุยหน่อยแล้วแอ วาย คุยกันหน่อยแล้ว วาวาน้อย อืม อารมณ์ดีแต่เช้าเลยเราอะฮะ อารมณ์ดีแต่เช้าเลย อืม ตื่นแต่ตีห้าร้อง นี่คะ อู้เจยเจย <laughs> ทักทายหน่อยแล้ว คุยอะไรหน่อยไหม แอ อู้ <laughs> เอาคุยต่อไหมแอ แอว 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 อืมไม่ทักทายกันหน่อยเลยเหรอ แอลอืม อารมณ์ดีจริงๆเลย อารมณ์ดีนะ อ้วนแล้วเราอะคางของฉันแล้วนะ รักลูกนะว่ามา อืม แอว มาทักทายหน่อยเลยปะพ่อจะปิดวิดีโอแล้วเนาะ ทักทายหน่อยค่ะ อุ้ยจามทักทาย แอว บ๊ายบาย บ๊ายบาย